โลกถูกทำลาย ความมั่งคั่งยุคใหม่ โดยละเมิดขีดจำกัดของโลก 7 จาก 9 ด้าน ซึ่งรวมถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ และมลพิษจากวัตถุแปลกใหม่ ผลการประเมินล่าสุดชี้ว่าโลกได้ละเมิดขีดจำกัดความปลอดภัย 7 จาก 9 ด้าน ซึ่งรวมถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ และมลพิษจากวัตถุแปลกใหม่ เสนอแนวคิดการสร้างความมั่งคั่งยุคใหม่ ที่เปลี่ยนจากการสกัดใช้ทรัพยากร มาเป็นการสร้างความมั่งคั่งบนรากฐานของการฟื้นฟูโลก และระบบนิเวศให้กลับคืนมา การแก้ไขวิกฤตต้องอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูงเช่น AI และพลังงานสะอาดควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายการลงทุน และการสร้างความร่วมมือทางสังคม เพื่อขับเคลื่อนความยั่งยืน โจฮาน ร็อกสตรอมนักวิทยาศาสตร์ศูนย์ความยืดหยุ่นแห่งสต็อกโฮล์มกล่าวว่า ได้พัฒนากรอบการทำงานขีดจำกัดของโลก ซึ่งระบุถึงกระบวนการของระบบโลก 9 ประการที่กำหนดพื้นที่ปฏิบัติการที่ปลอดภัยสำหรับมนุษย์ ผลการประเมินล่าสุดที่นำเสนอในการประชุมสภาอนาคตโลก และความมั่นคงทางไซเบอร์ของ World Economic Forum ชี้ว่าขีดจำกัดเหล่านี้ได้ถูกละเมิดไปแล้วถึง 7 ประการได้แก่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ การเปลี่ยนแปลงระบบที่ดิน การร่อยหรอของน้ำจืด การไหลเวียนทางชีวธรณีเคมีของไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ภาวะกรดในมหาสมุทรและวัตถุแปลกใหม่ เช่นมลพิษเคมีและพลาสติก เหลือเพียง2ส่วนเท่านั้นที่ยังอยู่ในขีดจำกัดที่ปลอดภัยคือชั้นโอโซนในบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์และละอองลอยในบรรยากาศ จากวิกฤตสู่ปัญญาแห่งโลก ใช้เทคโนโลยีพลิกฟื้นธรรมชาติ ชาลอต พราวผู้อำนวยการบริหารโครงการเร่งรัดความยั่งยืนของโรงเรียนความยั่งยืน สแตนฟอร์ดดูเอเน้นย้ำว่า ภารกิจแรกของเราคือการกลับเข้าไปอยู่ในขีดจำกัดเหล่านั้น แต่เธอกล่าวว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการขาดแคลน แต่มันคือโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งขึ้นใหม่บนรากฐานที่ยั่งยืน เครื่องมือสำหรับการเปลี่ยนแปลงมีอยู่แล้ว ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์และลม การไหลเวียนวัสดุแบบวงจร เกษตรกรรมฟื้นฟู และระบบข้อมูลขั้นสูง ซึ่งล้วนเป็นผลผลิตจากความเฉลียวฉลาดที่เคยผลักดันเราออกนอกขีดจำกัดของโลกอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงได้จำเป็นต้องมีการประสานงานด้านนโยบาย เงินทุนระยะยาวและความเชื่อมั่นจากสาธารณะ ความอุดมสมบูรณ์ไม่เคยเป็นข้อแก้ตัวสำหรับการสิ้นเปลือง ซึ่งเตือนให้ตระหนักถึงการจัดการทรัพยากรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำ พลังงาน ข้อมูล หรือแม้กระทั่งการเงินความท้าทายคือการเปลี่ยนความอุดมสมบูรณ์ทางเทคโนโลยีให้เป็นปัญญาเชิงนิเวศ Ecological Intelligence โดยการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI เซ็นเซอร์และดาวเทียมเพื่อทำความเข้าใจ ประเมินมูลค่า และฟื้นฟู ทุนทางธรรมชาติ AI ที่สามารถติดตามความหลากหลายทางชีวภาพหรือคาดการณ์ภัยแล้งจะมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเพื่อความยั่งยืนเทียบเท่ากับการเพิ่มผล ผลิต มุมมองและบทบาทของประเทศไทย ในฐานะประเทศที่มุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศประเทศไทย ได้แสดงความมุ่งมั่นผ่านเวทีระดับภูมิภาค และระดับโลกอย่างต่อเนื่อง ความร่วมมือในอาเซียน ไทยได้เข้าร่วมการประชุมสำคัญอย่างต่อเนื่อง เช่น การประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อหารือ และกำหนดนโยบายร่วมกันในการรับมือกับภาวะโลกร้อน การจัดการมลพิษข้ามแดน เช่นปัญหาหมอกควัน และการจัดการขยะพลาสติกในทะเล การประเมินและคุ้มครองธรรมชาติ ไทยได้มีการผลักดันการขึ้นทะเบียนพื้นที่คุ้มครองต่างๆ เป็นอุทยานมรดกอาเซียน ASEAN Heritage Park ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และทรัพยากรธรรมชาติ ให้เป็นสมบัติของภูมิภาค นโยบายเศรษฐกิจสีเขียว รัฐบาลไทยได้เริ่มเน้นนโยบายที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมสีเขียว การใช้พลังงานสะอาด และพลังงานหมุนเวียน การบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และการส่งเสริมแนวทางสร้างรายได้จากการฟื้นฟูระบบนิเวศเช่นการขายคาร์บอนเครดิต เพื่อบูรณาการการพัฒนาเศรษฐกิจเข้ากับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สัญญาทางสังคมใหม่เพื่อความยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงทางสังคมเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนความยั่งยืน การปิดช่องว่างทางดิจิทัล การขยายการศึกษา และการเสริมสร้างศักยภาพของชุมชนคือเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการเปลี่ยนผ่านที่ยั่งยืนดังที่นางสาวพราวกล่าวไว้ว่า หากปราศจากการมีส่วนร่วมแม้แต่เทคโนโลยีที่ดีที่สุดก็จะล้มเหลว ความยั่งยืนไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มสิ่งแวดล้อมอีกต่อไปแต่เป็นความจำเป็นในการพัฒนาที่สำคัญของศตวรรษที่ 21 ความมั่งคั่งในอนาคตจะถูกวัดจากการที่เราฟื้นฟู regenerate โลกได้ดีแค่ไหน ไม่ใช่จากจำนวนที่เราสกัด extract ออกมาได้มากเท่าใด